สวัสดีครับ ผมช็อกโก้จาก ChocoBoy Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin Serve Global นะครับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ก็จะเป็นกาชาใหม่อ่าจริงๆ เพื่อนๆที่ เล่นเซิร์ฟ Prontera Morlock อะไรพวกนี้เนาะก็จะเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละว่ามันมีกาชาชุดใหม่เข้ามา เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์กันคร่าวๆกันก่อนนะครับ ก็เป็นชุดแมงมุมนะ แมงมุมแมงใจดูแล้วก็ อ่าผมไม่ค่อยชอบแมงมุมอะผมยึกหยีเวลาเห็นขามันผมเกลียด แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเรามาดู ผมคงไม่เอาอะเซตนี้ผมว่ามันกากกากอะเดี๋ยวเรามาดู option กันก่อนนะครับ อ่าเริ่มต้นที่หมวกนะครับ Cobweb Veil นะครับ ก็บวก P Def สิบหก Strength สาม Dex สาม Int สามนะครับ Max H P ห้า แล้วก็ได้รับ damage จาก Plant Monster ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ทำ damage ต่อ Plant Monster ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ option ธรรมดาธรรมดาเนาะไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไร ต่อมาปากนะครับอ่าส่วนนี้เป็นส่วนที่ ผมคิดว่าโดน โดนลดทอนเอฟเฟกลงมาแบบว่าเยอะมากๆ เพราะเท่าที่ผมดูมาของสตรีมเมอร์ท่านอื่นๆ ที่เขามีเซิร์ฟไต้หวันนะครับเขาไปเช็คมาตัวปากเนี่ยคือมันเทพมากเลย แต่พอเข้า global กลายเป็นเออ กลายเป็นอย่างเงี้ยฮะคือ คือไม่มีประโยชน์ใดๆอ่ะผมคิดว่าดีที่สุดของมันคือ move speed สองเอามาทำอาหาร ส่วนอื่นๆก็ข้ามไปครับ มัน ไม่ค่อยมีอะไรมาก มีแค่ P def สิบหก M def สิบ move speed สอง ignore P def สอง ignore M def สอง แล้วก็ all stat สองครับ ก็ กากใช้ไปแมวต่อไปดีกว่าครับ ต่อไปไฮไลท์ของ อ่าตู้นี้เลยก็จะเป็น แมงมุมที่มันเป็นอ่าส่วนหลังนะครับ ส่วนหลังขาแมงมุมเนาะ ก็บวก P def สิบหก ได้รับ damage จาก Plant Monster ลดลง ห้า ทำ damage ต่อ Plant Monster ห้า แล้วก็ P damage กับ M damage อย่างละ สองเปอร์เซ็นต์ก็ กากครับกำ ไม่ไม่มีที่ให้ใช้ใดๆนอกจากจูเปรอสอ่ะสุดท้ายครับเป็นชุดนะครับ ก็ บวก P attack สาม M attack สาม ได้รับ monster ได้รับ damage จาก monster plant ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ทำ damage ต่อ monster plant ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ignore P def กับ ignore M def อย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ ง่ายๆเลยมันคือเซตสำหรับลงจูเปรอสเพราะว่าเอาไว้ทำ damage แบบเยอะๆเลย แต่ทุกวันนี้จูเปรอสมันง่ายขึ้นมากแล้วครับ เราไม่จะ เราไม่จำเป็นจะต้องมีเซตพวกนี้ก็ได้เนาะยกเว้นแต่ว่า คุณอยากจะเป็นคนแบกที่แบบว่าทำ damage หนักๆ มากๆเลยในจูเปรอสก็ก็สามารถเอาได้นะ ส่วนผมก็ไม่ได้เติม กาชา ticket ไว้ อันนี้ก็เป็นตั๋วรายวันเนาะเดี๋ยวผมจะนั่งสุ่มไว้ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไปพี่เผลอ ปึ้งไม่ได้ โอเค ไปเรื่อยๆ มีอยู่หกใบ ผมไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าจะได้ เพราะว่าตู้นี้ผมมั่นใจเลยว่าผมข้าม ก็อย่างที่ อย่างที่ทุกคนรู้แล้วครับ ผมว่าอ่ามันเหลี่ยมนิดนึง ตรงที่ว่ามันลดทอนเอฟเฟกต์ลงไปแบบเยอะมากเลย แทนที่แบบมันมาแล้วมันจะมีดีให้เราให้เราสักชิ้นหนึ่งแต่กลายเป็นกลายเป็นว่าไม่ดีเลย อุ้ยสีทอง มาเฉย ชุด เอาแล้วชุดชุด โอเค ชุด ชุดก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่นะ อ่า เฮ้ยตัวไม้ตู้นี้ผมไม่เกลือเว้ยโอเคไปต่อเหลืออีกสองชิ้นเอ้ยเหลืออีกสองใบ มาอีกสักอันหนึ่งไหมขอหลังก็ได้ ปึ้งไม่มาหกชิ้นได้ชุดมาหนึ่งก็ โอเคนะไม่แย่นะครับ ถ้าเกิดได้ได้อีกสักอันไหมได้สักอันไหมปึ๊บอุ้ยทองสองชิ้นเลย ไม่ซ้ำนะไม่เอาชุด ว้าปาก ก็โอเคได้ move speed สองผมคงเอามาใช้สำหรับ ไอตัว ทำอาหารอะเพราะว่าไม่มีแต่ก็อย่างอื่นก็เฉยๆเนาะ เปิดต่ออีกไหมมันไม่มีใบแล้วอะผมไม่อยากเติมอะผมว่ามันมันก่ำอะเดี๋ยวเราผมดูตรงนี้ผมมีซื้อหรือเปล่านะ กาชา ticket ผมซื้อไปหรือยังเนาะซื้อไปแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาลองรีหากาชา ticket ก่อนเดี๋ยวผมซื้อนี่ก่อน ไปโอ้ไม่เป็นไรได้หกหมื่น ก็ รวมๆแล้วก็ไม่ดีอะครับ หมายถึงว่าชุดไอเซตของรอบเนี้ยเนาะไม่ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบน่าสนใจ เอ๊ะดีจะครบแล้วดูสิมีอะไรไหม ขอกาชา ticket สักใบหนึ่งเอาไม่มีก็คงไม่ได้เปิดแล้วครับก็คงอาจจะเก็บเก็บตั๋วรายวันแล้วก็เปิดไปเรื่อยๆเนาะได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่ชุดดูก่อนนะผมว่าชุดเซตผู้ชายเนี่ยมันออกมาแบบว่า ไม่สวยอะ ไม่ว่าจะจะ เขาเรียกว่าไม่ว่าไม่ว่าจะจะเซตไหนต่อเซตไหนก็คือไม่สวยเลยสัก สักเซตหนึ่งเนาะ แต่นี่ก็ถือว่าพอได้อยู่เนาะไม่แย่ ก็เดี๋ยวลองดู สวยไหมก็สวยแหละ ดูแปลกๆหน่อยแต่ก็โอเค สวยดี ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าคอนเทนต์ช่วงนี้มันไม่มีอะไรเลยที่ผมเงียบๆไปเพราะว่าผมไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรเนาะมัน มันอยู่ในช่วงแบบว่าช่วงรออัปเดตของ patch อะครับก็ เล่นกันชิลๆเนาะก็เล่นกันไปอยู่กันต่อแบบนี้เรื่อยๆก่อนยังไม่มีอะไรมากมายนะครับแล้วก็ อาจจะต้องรอรอคอนเทนต์ ใหม่ๆที่จะอัปเดตเข้ามาในในช่วงภายในเดือนนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็เนี่ยแหละเล่นไปเล่นไก่เล่นไข่เล่นเล่นเล่นอะไรไปรายวันไปก่อนแต่ว่าผมว่ากิจช่วงนี้ผมน่าเบื่อเพราะว่ามันเป็นกิจฟาร์มครับมันกินเวลา กินเวลาไปเยอะเลยแทนที่แบบเราจะมีเวลาไปทำไปเล่นเกมอื่นไปทำอย่างอื่นแต่ว่าก็ มันก็ไม่มีเลยกลายเป็นว่าเล่นแต่เกมนี้เกมเดียวแต่ว่าเอาจริงๆช่วงนี้ก็ไม่มีเกมใหม่เนาะก็มีแค่เกมนี้เกมเดียวโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปน้องกวางนี่น้องกวางน้องกวาง tier tier สามคือตั้งแต่ผมได้น้องกวาง tier สามมาเนี่ย damage ผมพุ่งพรวดมากเลยที่ที่ผมเป็นวีนะครับเพราะว่า ไอตัวขั้น สาม เนี่ยมันจะได้ debuff เออขอโทษครับ มันจะได้ buff มาอันนึงที่เป็นบวก casting speed คือไล่เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด global cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ผมไล่แบบ gravity ได้แบบว่าถี่มากได้แบบจากที่ปกติได้ สี่ วงนะครับ กลายเป็นว่าเวลามันติดเอฟเฟกต์นี่ ห้า วง หก วงแบบมาง่ายๆเลย เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวนี้แบบเป็นคลิปแยกขึ้นมาเลยครับสำหรับวิโดยเฉพาะเลยนะครับ ที่มันลด global cooldown นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย